ปาด หลายอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ งามอยู่ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวจอยก็มาหากินเนาะครับเนาะ มาใส่ตุ่มครับ มาครับ เพื่อนสี่ขาครับ เพิ่นแล่นออกก่อนครับผม พาเพิ่นมาเลาะเล่นครับ ผ่อนคลาย หากินข้าวป่านะครับเนาะ นี่ โอ้ ฉายแวว ฉายแววครับ ฉายแวว มักขนาดครับพี่น้อง คันเพิ่นได้มาป่านี่ โอ้ย หาวขนาดครับ ปวด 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 โอ้ย ฉายแววขนาดครับ หมายของเรานี่ครับ โอ้ กาครับ ไปสองตัวครับ เป้าหมายของเราจะเป็นฮ่องนี่ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมช่องเลาะป่า channel พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวจอยก็สิพาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องเนาะครับเนาะ หาใส่ตุ่มกุ้งครับ พิกัดของเราก็จะเป็นคอนเบิร์ตแรกนะครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ ครับพี่น้องก็มาลุ้นมาชมกันครับว่าบ่าวจอยตุ่มมื้อนี้สิหมานสิได้ปลาหน่อยหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งมาลุ้นมารับชมกันครับ มื้อนี้มากับเพื่อนสี่ขาครับ น้องดำครับผม พาเพิ่นมาเป็นหมู่เนาะครับเนาะ ก็พอได้เป็นหมู่กันครับนะ ตามห้วยตามฮ่องก็อาจจะมีสรรพสัตว์ที่เป็นพิษเป็นภัย คือมีงูมีหยังเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะมีญาณพิเศษอยู่นิดนึง คือเพิ่นจมูกเพิ่นดีนะครับ เพิ่นได้กลิ่น ก็จะได้ระวังตัวนะครับนะ จะบ่เป็นอันตรายต่อเฮาครับผม ก็ไปลุ้นไปรับชมกับบ่าวจอยเลยครับ ไปเลยครับ นี่แหละครับ คอนเวิร์ตแรกครับผม พิกัดของเฮานะครับเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาโดนครับ ก็มาลงห้วยลงฮ่องกันเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ครับ อาหารของเฮาเนาะครับ ก็จะมีห้ำนะครับ ผสมหัวอาหาร แต่บ่าวจอยจะใส่กะปินำนิดนึงนะครับ เพื่อจะเรียกกลิ่นเพิ่นเนาะ แล้วก็จะมีโครงไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ โครงไก่ครับผม ที่บ่าวจอยเตรียมมา ใส่โครงไก่นำครับ กินจะได้เรียกพวกกุ้งหอยปูปลามาเนาะครับเนาะ เป้าหมายหลังแรกของเราเนาะครับเนาะ โอ้ ปลาเพิ่นวอนอยู่เด้อครับเด้อ น้ำกระเพื่อมอยู่ครับ แต่ว่าสิเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นเบิ่งครับผม นี่ครับ ก็จะเอาโครงไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้น นี่ครับ ทิ้งเข้าไปเลยครับ แล้วก็ห้ำนะครับเนาะ ที่เราเฮ็ดเป็นก้อนไว้แล้วครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปเหมือนกัน โอเคครับ นี่ครับ หลังแรกของเราครับผม ลงน้ำไปแล้วครับ ไปเนาะครับเนาะ ลงไปแล้วครับ ครับผม หลังที่สองของเรานะครับเนาะ มาใส่ตรงนี้ครับ ครับผม นี่จะเป็นอีกหลังหนึ่งของเราครับ นี่ครับ โอ้ น้องดำเปียกไปเลยครับ ลงน้ำ บ่าวจอยก็จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกหลังเลยครับเด้อพี่น้อง พี่น้อง นี่จะเป็นดงผักขอนแคนเด้อครับเด้อ นี่ครับ ดงผักขอนแคนครับ ลักษณะต้นมันจะเป็นแนวนี้ครับผม นี่ครับ ยอดอ่อนมัน แต่ว่าช่อดอก เอ้า หักต่อ ช่อดอกมันจะออกตรงยอดนี่เด้อครับเด้อ แต่ว่านี่ยังบ่ทันออกครับ ตัวเก็บไปก็มี มื้อกี้นี่ก็พอครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหาผักขอนแคนคือกันครับ บ่าวจอยก็เลาะเบิ่งอยู่ครับ ยังบ่ทันมี นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะออกแนวนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ จะเป็นช่อดอกมันครับ อ้าว บ่ทันออกครับ ตัวออกก็มีครับ ปีนี้เพิ่นออกบ่เสมอนะครับเนาะ แต่ว่าหม่องนี้หลายเด้อครับเด้อ ตรงนี้จะหลาย เดี๋ยวบ่าวจอยจะหาดอกมันให้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้ย ร่มรื่นดีครับพี่น้อง เขียวขจีนะครับเนาะ หินเป็นสันหน้าผาไปครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ที่เทิงๆ กกไม้ใหญ่ครับผม พี่น้อง พ้อแล้วครับ นี่คือดอกผักขอนแคนครับผม ก็จะออกมาทางยอดนะครับเนาะ นี่ เราก็จะเด็ดออกอย่างนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนนี้แหละครับ แกงหวานครับผม แกงใส่ปลาแห้งปลาข่อนะครับ สุดยอดเลยครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับผมพี่น้อง ส่วนที่อร่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง แกงหวานครับผม ว่าก็จะบ่เอานะครับเนาะ ครับ ครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับเนาะ เฮามายามเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ ที่เฮาใส่ไว้หลังสุดท้าย เฮาจะยามกลับเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง หลังแรกของเราครับ ว้าย เอ้า พี่น้อง ถืกอยู่ครับพี่น้อง ปาด ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ งามอยู่ครับ ปลาซิวข้าวเด้อครับเด้อ งามๆ เลยครับ อ้าวโห หลังแรกครับผม โอ้ งามอยู่ครับ งามอยู่ นี่ครับ ปลาตัวสวยๆ เลยครับ แต่ว่าเราจะเอาฮำกับอันนี้ใส่ไว้คืนเนาะครับเนาะ โอเคครับ หลังแรกผ่านไปครับผม งามอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังแรกของเราครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง ปาด นี่ครับพี่น้อง เป็นเด้งๆ เลยครับ เปิดฝาออกนะครับ อ๋อ โอเคครับ ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยเรื่อยๆ ครับผม ครับ มาลุ้นกันอีกครับ หลังนี้เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อู้ หลังนี้ก็หมานอยู่ครับพี่น้อง ครับ อาจจะบ่มีปลาตัวใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ บ่าวจอยก็เอาน้ำแข็งมาใส่นำครับ เปิ้นเอาไว้เนาะครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับผม มีบ่ครับ โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง อ๋อ งามอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นหลังนี้เบิ่งครับ อึ๊บ เอ้ย โอ้ มีงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาครับ ลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับ สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่เป็นวันหยุดของบ่าวจอยครับ มาพักผ่อนมาเลาะป่าชิวๆ นะครับเนาะ ใส่ตุ่ม โอ้ย หลังนี้งามอยู่ครับ พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ หลังนี้ครับ นี่ครับ ปลาขาวหม่นเนาะครับเนาะ โอ้ย งามอยู่ครับ มาลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับผม ปาด หลายอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย โอเคครับ เอาลงเลยครับ โอ้ ครับ หลังนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง มาเทเบิ่งเลยครับ ครับ ก็มาฮอดที่หมายแล้วเนาะครับเนาะ หม่องเก่าเฮาครับผม หม่องจอดรถเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยครับ ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเฮาครับมื้อนี้ ได้อูบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับ บ่าวจอยก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาให้การติดตามรับชมบ่าวจอยครับ ส่งกำลังแรงใจให้บ่าวจอยเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับ เปียกเบิดเลยครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ